เล่นหนูไหม เล่นหนูไหม อันนี้คือเรียกว่ากำลังกวนประสาทเขาอยู่ไหมคะ
แล้วแต่อารมณ์เขาบางทีถ้าเขาอารมณ์ดีๆเขาก็เล่นไปทั่วแต่ที่ชอบมากสุดคือน่องพ่อ
น้องพ่อ
เดินตามแล้วก็แงบ
นี่ค่ะตอนนี้เบลมีของเล่นแต่ว่าไม่ใช่เป็นของเล่นซื้อนะคะ ของเล่นทำเองค่ะ ทำง่ายค่ะเดี๋ยวติดตามรอดูชมในเหมียวทีวีนะคะใครมีของเล่นเก่าๆที่แมวกัดพังแล้วเก็บไว้ค่ะเก็บไว้อย่าไปทิ้งอย่าไปทิ้งนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำให้กลายเป็นของใหม่กัน
ทำลายกิเลส
อันนี้อาจจะต้องกลายเป็นแมว turn ของแทนนะคะ
ทำลายกิเลสแล้ว
turn ของได้ มันกลม
เป็นแมวที่ เล่นของเล่นอะไรยากมาก
อ่ะ
เมื่อวานเพิ่งถวายเครื่องบินเจ็ตให้ลำนึง
หนุนไว้ ไหว
ไม่สนใจเลย
นี่ ขนเขาก็นิ่มนะคะปกติอาบแชมพูอะไรอะคะ
ค่ะ ก็มันต้องสลับกันนะคะระหว่างแชมพูแมวของแมวเนี่ยนะคะแล้วก็พวกแชมพูของคนค่ะต้องสลับกันจะทำให้ขนเขานิ่มค่ะ
เข้าใจง่ายไหมคะ เข้าใจง่ายไหมคะแบบว่าเวลาเดี๋ยวแฟนคลับถ่ายรูปจะได้เผื่อรู้แล้วก็ใจง่ายแล้วก็แฟนคลับเอากลับไปเลย
ไม่
อ๋อ งั้นยังไงวันนี้
โวยวายร้องโวยวายแน่นอน
ลองไว้วะ
ใช่ถ้าไม่ใช่พ่อกับแม่เขาแต่ว่า
อุ้ยค่ะอุ้ยเป็นคำถามที่ดีค่ะจอนนี่จับหนูเป็นไหมคะ
ไม่เป็นครับ จอนนี่กลัวหนู เมื่อก่อนเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์ที่ห้องแต่แล้วแม่เขาอ่ะเอาขาหน้าแหย่ไปในกรงแล้วหนูกัดแผลเลือดออกแล้วตอนนั้นกลัวหนูแล้วก็ล่าสุดที่บ้านคุณแม่แกเอากล่องเก่าๆมาข้างในมีหม้อให้เอามาใช้ปรากฏมีหนูทำรังอยู่พอเปิดหนูปุ๊บแม่ยังไม่ทันวิ่งเลยไอ้นี่วิ่งก่อนเพื่อนเลยวิ่งใต้เตียงแล้วกลัวหนู
คราวนี้ค่ะมาถึงคำถามของพี่ๆในที่นี้แล้วมีใครอยากถามคำถามอะไรไหมคะ
ถามค่ะ
ถามเลยค่ะ
จะเปิดจองเสื้อรอบสองไหมคะ
คุยกับทางผู้ผลิตเขาครับเขาคือเราเสียค่าบล็อกเขาทีเดียวแล้วทางผู้ผลิตเขาไม่มียอดสั่งขั้นต่ำแสดงว่าเราก็สั่งได้เรื่อยๆ แล้วคือเขาไม่มียอดขั้นต่ำแต่ว่าผมจะสรุปเป็นทุกสิ้นเดือนแล้วกันว่ายอดนี้ล็อตนี้ล็อตที่2ของสิ้นเดือนเพราะว่าเห็นมีคนถามมาเยอะบางคนก็ ว่ายังไม่สิ้นเดือนยังไม่สะดวกค่าใช้จ่าย แต่ว่าล็อตแรกผม2ยอดส่งเงินให้เขาไปแล้วแล้วก็ขอเวลา15วันในการผลิตแล้วก็จะเริ่มจัดส่งเดี๋ยวให้อาตแมวปลุกเสกให้ด้วย
แล้วถ้าสั่งเพิ่มจากล็อตแรกมาทำกับล็อตแรกไหมคะเขาสั่งไปสองตัวละ
อะไรนะครับ
พอดีว่าอยากได้เพิ่ม
อ๋อถ้าเพิ่มก็เป็นรอบหลังต้อง inbox เข้ามาใหม่ครับเพราะว่า รอบแรกเราสั่งตัดยอดเข้าไปแล้วให้เขาไปผลิตเพราะว่าสั่งวัตถุดิบสั่งอะไรไปแล้ว
ค่ะมีคำถามอีกไหมคะนั่งสื่อท่านไหนอยากถามอีกไหมคะ
เวลาเจอคำถามคนที่เขาไม่ชอบคำว่าอาตแมวอะไรเงี้ยที่มาโพสต์อย่างเงี้ยครับจัดการปัญหาอย่างนี้ยังไงบ้างครับมีกวนใจบ้างไหมครับ
คือไม่ครับก็เราเข้าใจจริงๆเราก็เริ่มแรกที่เป็นอาตแมวคือเราก็ทำเล่นสนุกขำๆเพราะว่าล้อข่าวการเมืองสุดท้ายพอเราหยุดเห็นแล้วมีช่วงที่ว่าข่าวจินนี่ออกมาแล้วเราหยุดไปแล้วก็มีคนมาถามอาตแมวไปไหนเมื่อไหร่อาตแมวจะมากลายเป็นว่าเราก็หยุดไม่ได้แล้วแต่ก็พยายามทำให้เป็นกลางๆส่วนคนที่เข้ามามีปัญหาก็ประมาณว่าเขาเพิ่งเข้ามาเพจมาเห็นเพจอย่างเงี้ยครับจะเห็นเป็นรูปนี้เขาก็อาจจะไม่เข้าใจว่าตั้งแต่เริ่มเดิมทีมันเป็นมายังไง ซึ่งจริงๆถ้าผมถามว่าผมไป อธิบายเขาทันไหมตอนนี้ไม่ทันแล้วเหมือนเมื่อวานอย่างที่เห็นก็คือผมไม่ทันได้เข้าไปดูกลุ่มเดียวก็มีแฟนเพจเข้าไปถล่ม <laughs> กลายเป็นแมวมาเฟียแล้ว
โอเคงั้นขอถามจากคำถามของพี่เขาต่อเลยนะคะเพราะว่าจะมีเวลาที่คนเข้ามาที่แฟนเพจถ้าสังเกตดูบางครั้งก็จะมีคนที่ถามกับ พี่สายหรือแอดแมวเข้ามาว่า เอาแมวมาเล่นกับผ้าเหลืองอย่างนี้ไม่กลัวบาปหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีรู้สึกว่าแฟนเพจที่ว่าให้คำแนะนำผมชื่อคุณนัทนะครับรู้สึกว่าท่านจะเป็นกับเนติบัณฑิตแล้วก็สอนพระไตรปิฎกกับ พระสงฆ์ ท่านก็จะมาให้คำแนะนำว่าจริงๆท่านชอบสอนแนวนี้แล้วก็เอากรณีตัวอย่างเนี่ยไปสอนพระสงฆ์อีกครั้งหนึ่งซึ่งการกระทำของเราไม่ได้เป็นการลบหลู่แต่เป็นการสะท้อนความจริงในสังคมว่าเหตุการณ์อย่างนี้มันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ซึ่งถ้าห่มผ้าเหลืองแล้วไม่ถือศีลเนี่ยบางทีจอนนี่ก็ยังทำได้ดีกว่ามีลูกศิษย์ลูกหาเยอะกว่าเลย
ตอนนี้ก็เยอะเยอะจริงค่ะเยอะจริง
คือเขาจะมาอธิบาย เขาก็จะมาอธิบายแบบนี้ตลอดผมก็บอกแบบนี้ผมก็บางประเด็นมันก็คาบเกี่ยวนะเหมือนล่าสุดคำว่าพระครูใช่ไหมครับ ทีนี้ผมก็ลืมคิดไปเพราะว่ามีคนแฟนเพจก็ส่งฉายามาให้ก็เลยโพสต์ขำๆแล้วก็มาอธิบาย ให้ฟังว่าคำว่าพระครูเป็นคำที่ว่าเป็นคำที่ต้องพระราชทานมาเป็นคำที่ไม่ดีอะไรอย่างนี้นะผมก็เลยลบออกใจลบออกก็ยอมรับว่าผิดพลาดไปแต่ว่าเราก็พยายามสะท้อนในมุมที่ว่าเป็นน่ารักของเราในเรื่องประเด็นซึ่งในข่าวเนี่ยเรามองแล้วเครียดแต่ถ้าผ่านสื่อทางอาตแมวว่าอาจบางเรื่องกลายเป็นเรื่องขำๆก็ได้แต่ก็มีแนวคิดที่มันแฝงอยู่ในนั้น
อ๋อจ้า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 ด้วย
ให้ครับให้ทุก5 วันตอนนี้ ครับเพราะว่าหยุดไม่ได้เลยถ้าหยุดค่าเลือดเขาจะสูงค่าไตจะเข้มข้น
อย่างนี้เขาเคยตรวจเบาหวานอะไรอย่างนี้เหมือน
ตรวจหมดแล้วค่าตับค่าอะไรตรวจครับแต่ว่าที่ไว้ใจคลินิกที่นี่เพราะว่าเขารักษาตั้งแต่ต้นแล้วเราเคยไปลองรักษาคลินิกอื่นแล้วปรากฏว่าเขา ไม่ค่อยละเอียดแล้วเราก็
ชื่อคลินิกอะไรคะโปรโมทได้นะคะ
โรงพยาบาลสัตว์วุฒิชัยค่ะ
สัตวแพทย์วุฒิชัยครับตรงชินเขต
แพงไหมคะ
ไม่ครับ
นั่นนะคะประเด็นคือราคาเนี่ยแหละค่ะแล้วเดี๋ยวทุกคนจะรีบไป
แต่ว่า เหมือนทุกครั้งเมื่อก่อนน่ะจะตรวจเลือดทุกเดือนแล้วคุณหมอท่านว่ารู้ว่าเราอยู่ไกลเงี้ยก็จะให้มาทุกสามเดือนครั้ง
แสดงว่าครั้งหน้าสามารถ meeting กับอาตแมวได้คืออีก 3 เดือน
ครับ ใช่
อ๋อแต่ห้ามนำปลาทูมา ห้ามนำแมวมา
คือปลาทูเกรงใจสถานที่เขาว่าข้างนอกไงอะไรเงี้ยอาจจะติดคือเราก็โพสแต่ปลาทูปลาทูอัด
ปลาทูเอาฮา
เอาฮาจริงๆเขาไม่กินหรอกครับ
นิดนึงค่ะแล้วเคสอะคะเคส iPhone มันจะ
เคส iPhone กำลังคุยอยู่ครับเพราะว่าคือเรายังหาผู้ผลิตซึ่งลงตัวไม่ได้คือบางครั้งผู้ผลิตที่มานี่คือเขาเห็นก็กระแสกำลังดังเงี้ยเขาก็ถือโอกาสอัพราคาขึ้น
แฟนแฟนคลับมาถามแล้วก็อัพราคา
ใส่แว่นตาให้อาตแมวได้ไหมครับอยากถ่ายรูป
แล้วแฟนก็รู้สึกไม่สบายใจในการจะทำเคสกลัวมันจะแพงไป
ก็เลยยังไม่สรุปขอจัดการเรื่องเสื้อให้เสร็จก่อนนะครับ
โอ้โห น้องเล่นเซ็กซี่มาก เซ็กซี่มาก
ถ้าทางจะชอบแว่นเนี้ย
เออขอบคุณครับขอบคุณนะแมว
แล้วอย่างนี้เวลาคนมาขอถ่ายรูปกับพี่จอนนี่เยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ พี่จอนนี่เขาโซมไหมคะหรือว่าหงุดหงิดอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ไม่นี่ เนี่ยครั้งแรกครับที่คนเยอะที่สุด ปกติจะมีแค่คนสองคนเงี้ยปกติก็ถ่าย
ไปแล้วก็พอถ่ายเสร็จเขาก็วิ่งเล่นบนบ้าน
งั้นอย่างนี้มีโอกาสไหมคะว่าครั้งหน้าจะมีลายเซ็นพี่จอนนี่โดยการเอายาม่วงก็ได้ค่ะแปะที่มือแล้วก็แปะ โอเคถ้าใครอยากได้นะคะรอบหน้าเดี๋ยวมีเมื่อไหร่จะประกาศเอาเสื้อขาวเลยเหรอคะโอเคค่ะชัดเจนค่ะชัดเจนมีใครอยากถามอะไรอีกไหมคะ
ตาแมวตาแมว
นี่ก็ด้วย
มีใครอยากถามอยากถามอะไรไหมคะถามเลยค่ะ
สองนิ้วสองนิ้วสองนิ้ว
สองนิ้ว
สองนิ้วอุ้ยเก่งหน้าบูดจ้ะ
โอเคค่ะงั้นยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะคะพี่กุ้งแล้วก็พี่ชายที่เสียเวลาแล้วก็
ครับ
อันนี้เบลทำเองอาจจะไม่มีมูลค่านะคะแต่มีจิตใจอยู่ใน
น่าจะชอบ
ถวายถวาย ถวายค่ะ
เจริญพุง
อันนี้นะคะ ไม่มีผ้าเหลืองมันถวายไม่ได้แต่ตัวไม่ได้ด้วย อ่ะอันนี้มา
อยากเดินอยากเดินอยากเล่น
นี่ แล้วก็อันนี้ค่ะเป็นที่สปอนเซอร์ของรายการเบลเอง 40 ลิตรค่ะทรายแมวเขาเพิ่งนำเข้ามาจากออสเตรเลียซึ่ง
ครับ
perfect มากอันนี้ confirm perfect มากจริงๆแต่เดี๋ยวรอดูรีวิวทรายแมวนะคะ
รับประเคน
อย่าเพิ่งรีบใช้นะคะเดี๋ยวใช้ผิด อันนี้นะคะ
รับครับ
ให้ทาย 40 ลิตรลองคิ้วดูไหมคะ
เบามากเลย
มาก นั่นไงพี่จอนนี่
รับประเคนรับประเคน
อย่ารีบ อย่ารีบอย่ารีบอย่าตื่นเต้นใจลมๆใจลมๆแล้วก็
รอแป๊บ
อันนี้แหละใจจะไม่ล่มเพราะอย่างนี้แหละค่ะ
น่าจะชอบมากน่าจะชอบมาก
เดี๋ยวซ่อนไว้ก่อน หรอ แล้ว นิ่งๆก่อนนิ่งๆก่อนใจร่มๆใจร่มๆ
โดนแพ้ยาฉีดครับ
ตรงนี้ที่ว่าเขาสงสัยเยอะ ตรงนี้ค่ะเขาแพ้ยาฉีดที่จริงก็จะเป็น
ถ้าไปย้อนดูภาพเก่าๆในเพจเห็นว่าเขาจะเป็นสีเดียวแต่ว่าสีนี้มาจากหลังจากเป็นโรคไต ตอนที่เราถ่าย Cat Magazine ตอนนั้น
โอ้ยถ่าย Cat Magazine หน้าปก ไว้ ฉบับที่เท่าไหร่อะคะ
34
34นี่ไปตามกันได้เลยใช่ไหมคะ
สำนัก
ไม่วางแผงค่ะ
สำนักพิมพ์เขาปิดไปแล้ว
ไปหาที่จตุจักรมีค่ะไปหามาแล้วได้มาเล่มหนึ่ง
โอ้ แฟนมันแท้
ถ้าขู่จะแฟ่
เนี่ย แล้วก็อันนี้
หน้าขังมาก
แล้วก็อันนี้น้องต่าย Always Pet Shop เขาฝากมาอีกค่ะพอรู้ว่าเดี๋ยวเบลจะมาเจอพี่จอนนี่เขารีบส่ง EMS มาเลยค่ะ เขานั่งคิดกับเบลอยู่นานมากไม่รู้จะเอาอะไรให้อาตแมวว่าคิดว่าอาตแมวคงได้ครบหมดแล้ว เลยเอาเนี่ยค่ะสิ่งที่เหมาะสมกัญชาแมว
มีอาการ
มีอาการแล้ว ดมหน่อยค่ะ เดี๋ยวลองให้เล่นแบบประหยัดประหยัดดูก่อนนะคะ จะแกะยังไงคะ
ฉีกมันมีฉีกข้างบนก่อน
ฮะ
มันมีป่าฉีกอยู่ไม่เห็นเหรอ
นี่ค่ะอ๋อปะฉีกโอ้ใช่ค่ะฉลาด ตายแล้ว
เฮ้ย
จะแอบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ยัดลงไปนะ
มอง
ซ่อน ซ่อนในของเล่น
มองสีกา
ใจแตกใจแตกใจแตก ลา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  ลาลาลา เอาไหมเอาไหมกอดไหมกอดไว้ไหม กอดไว้ก่อนกอดไว้ก่อนหายนะหายนะ
อาตแมวทำผิด
เริ่มมองเริ่มมองเริ่มมอง เคลิ้มอารมณ์เคลิ้มเคลิ้ม
มองในสีกานะอาตแมว
เริ่มมีอารมณ์เคลิ้มเคลิ้ม
มีแล้วก็มีบ้าง
ปล่อยพลัง
เอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาเนี่ยมีให้เป็นถุงเลยอ่ะ อันนี้เดี๋ยวท่าทางจะกลายเป็นเด็กดมกาวแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยอาการไม่อยู่
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเปิดถุงให้นะพี่ เหมียวรอแป๊บ มันเป็นพืชสมุนไพรค่ะ
มันมีอะไรนะ ตำแยแมวหรือเปล่า
ไม่อันนี้ไม่ใช่ตำแย
ใส่ไปในรถคือแมวไม่ชอบแต่คนขับรถ
เป็นไงลองกินแล้วเป็นไงคะ
หัวใจเต้นเร็ว ฟินละเห็นดาวละ
กินได้ค่ะอันนี้กินได้จะเป็นพืชธรรมชาติของแมว เอาอีกสักหน่อยไหมลูก เริ่มงงเริ่มงง ใครอะใครอะ อ่ะเอาอีกสักหน่อยเลยเดี๋ยวเบลปิดถุงละ ไม่เอาละ เคลิบเคลิ้มแล้วเคลิบแล้วเพลอ โอเค
คือของเล่นที่คิดว่าเขาชอบเนี่ยของบางครั้งซื้อมาเขาเล่นครั้งเดียวสองครั้งแล้วก็ไม่เล่นแล้ว
แล้วหลอดอย่างเงี้ยเหรอคะ ไม่เล่นหลอด
เขาชอบอย่างเดียวก็คือขนม แล้วก็กระดาษทิชชู่นี่อยากให้เขาเห็นเด็ดขาดเป็นม้วนนะคะ
อันนี้ธรรมชาติของแมว งั้นยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะคะทั้งพี่สายพี่กุ้งเลยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณแฟนคลับน้องพี่จอนนี่มากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปคู่ไหมครับ
ใครอยากอุ้มเลยขออุ้มหนึ่งทีได้ไหมคะ
แต่จะพบตัวเองด้วยนะคะ
โอเคค่ะขออนุญาตอุ้มนะคะ
ต่อคิวถ่ายรูปได้ไหมครับ
ไหมอ่ะ
เขาพยายามอย่าเอาหน้าเขาแปะได้ ระวังนะคะ
หนักมากเลยค่ะ ฮัลโหล โอ้ คืนดีกว่าค่ะ ระวังระวังใจลมใจลมลมใจลมลมใจลมลม
คือเขาแปลกที่ต้องระวังบล็อกตัวเอง
เอาปล่อยเลย
อ้วนมาก
เอามาลูกมาจับได้ค่ะเชิญยันได้เลยค่ะ
ไปก่อนนะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย
ได้ทำได้ครับอย่างนั้น
Said I don't wanna leave you lonely. You gotta make me change my mind.